ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานผลการปฏิบัติงาน องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล มีการประกาศจัดตั้งตามระเบียบ ภายใต้การบริหารงานของท่านดอกเตอร์วัชระเกิดศิลป์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล ประธานกรรมการบริหารองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย นายอนุชาติแก้วมาลา รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา รองประธานกรรมการ นายณชกรอินสัง หัวหน้างานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา และนายนรากรสามสารี ครูที่ปรึกษาองค์การ โดยสอดรับกับปรัชญาของวิทยาลัยที่ว่า ฝีมือเป็นเลิศ ชูเชิดคุณธรรม ก้าวนำวิชาการ สมานสามัคคี มีคณะกรรมการดำเนินงานองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำโดย นางสาวรัตมณีสาริกา ดำรงตำแหน่งนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล มีการประกาศจัดตั้งชมรมวิชาชีพ สังกัดองค์การนักวิชาชีพ ถูกต้องครบถ้วน ประกอบด้วย เจ็ด ชมรมได้แก่ หนึ่ง ชมรมวิชาชีพช่างยนต์ สอง ชมรมวิชาชีพช่างไฟฟ้า สาม ชมรมวิชาชีพอิเล็กทรอนิกส์ สี่ ชมรมวิชาชีพช่างเชื่อมโลหะ ห้า ชมรมวิชาชีพการบัญชี หก ชมรมวิชาชีพคอมพิวเตอร์ธุรกิจ เจ็ด ชมรมวิชาชีพการตลาด ภายในสำนักงานองค์การจะประกอบไปด้วย สัญลักษณ์ของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เอกลักษณ์ขององค์การจะประกอบไปด้วย คำขวัญ คติพจน์ และคำปฏิญาณขององค์การ โดยมีข้อความและขนาดที่ถูกต้อง ติดอยู่ในบริเวณที่เห็นได้ชัดเจน มีแผนภูมิคณะกรรมการดำเนินงาน องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับสถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีแผนปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสี่ และการจัดสรรงบประมาณในแต่ละชมรม ถูกต้องตามระเบียบ มีพื้นที่ในสำนักงานเป็นสัดส่วน โต๊ะ เก้าอี้ และอุปกรณ์สำนักงาน ตลอดจนเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ อำนวยความสะดวกเพียงพอต่อการปฏิบัติงานของคณะกรรมการ มีการประชุมที่เป็นสัดส่วน ได้ทั้งการประชุมกลุ่มย่อย และการประชุมเป็นทางการ และมีการรักษาความสะอาดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ภายในสำนักงานอยู่เป็นประจำ มีการจัดประชุมองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การแข่งขันทักษะวิชาชีพ และทักษะพื้นฐาน ระดับสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีการปฐมนิเทศสมาชิกใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพ ห้าร้อยหกสิบสี่
ในการดำเนินโครงการและกิจกรรมขององค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล ได้จัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับแผนคนดี คนเก่ง และมีความสุข ดังนี้ แผนที่ หนึ่ง แผนพัฒนาคนดี และมีความสุข จำนวน สี่ แผน ได้แก่ หนึ่ง แผนเสริมสร้างสุขภาพ กีฬาและนันทนาการ โครงการแข่งขันกีฬา กิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพ และอนุรักษ์กีฬาพื้นบ้าน สอง แผนส่งเสริมการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในและนอกสถานที่ สาม แผนส่งเสริมศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม โครงการมารยาทไทย กิจกรรมการประกวดมารยาทไทย สี่ แผนคุณธรรม จริยธรรม โครงการพัฒนาจิต กิจกรรมสวดมนต์นั่งสมาธิ แผนที่ สอง แผนพัฒนาคนเก่ง และมีความสุข จำนวน สี่ แผน ได้แก่ หนึ่ง แผนพัฒนามาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ โครงการสนับสนุนแผนพัฒนาความรู้ ความสามารถทางวิชาการ กิจกรรมแข่งขันทักษะวิชาชีพ สาขาการตลาดและธุรกิจค้าปลีก สอง แผนส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการ โครงการหารายได้ระหว่างเรียน กิจกรรมประกวดร้านค้าตลาดนัดวังไกลกังวล สาม แผนพัฒนาความรู้ความสามารถทางวิชาการ โครงการเสริมสร้างทักษะภาษาต่างประเทศ กิจกรรมการเรียนรู้ทักษะภาษาอังกฤษออนไลน์ สี่ แผนพัฒนาส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ โครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์จากของเหลือใช้ กิจกรรมโครงการประกวดสิ่งประดิษฐ์จากของเหลือใช้
มีโครงการกิจกรรมตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ได้แก่ โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในเยาวชนคนพันอา การได้มาซึ่งชมรมวิชาชีพดีเด่น มีกระบวนการยื่นใบสมัคร มีประกาศการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินชมรมวิชาชีพดีเด่น การรายงานผลการคัดเลือก และประกาศผลการคัดเลือกชมรมวิชาชีพดีเด่น โดยชมรมวิชาชีพการตลาดได้รับคัดเลือกเป็นชมรมวิชาชีพดีเด่น จะเห็นได้ว่าองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลของเรา เล็งเห็นถึงความสำคัญของสมาชิก และการพัฒนาให้สมาชิกนั้น เป็นคนดีคนเก่ง อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข
มีความจงรักภักดี คุณธรรมทุกพื้นที่ ความดีทั้งวิทยาลัย ขอบคุณค่ะ